ยังไงครับโอ้วิ่งครับ พอใจเย็นๆ gripper อะไรไม่ได้เอามา <laughs> ครับผม ไซส์ยังไม่เจอไซส์เลยครับว่าใหญ่หรือเล็ก
ถ่ายคนก่อนครับถ่ายคนด้วยสิ
ไม่ถ่ายแล้ว อ๋อครับใจเย็นครับ
เฮ้ยใส่สวยว่ะ
ไฟสวยทำไงครับผม
เอ๊ะดอกขึ้นให้ดู
gripper ก็ไม่มี <laughs> สวิงก็ไม่มีครับ หาเอาหาครับ เอาหาครับผม ค่อยๆเล่นครับเอาให้มันล้าล้ากัน โอ้โหสวยครับ
ใหญ่เลย
ใหญ่อยู่ครับ ไซส์4ไซส์5 ไซส์6
ไปเลยไปเลย หมดยังหมดแล้วเนาะ ยอมยัง
ยอมแล้วครับ
ยังไป เดี๋ยว
โอ้ยโดนเลยรอยมันโดนแล้วนี่หว่า
นี่ครับลาฝาขึ้นนะครับ จุกลูกตาครับแล้วก็ยกนี่ครับดู